จูดี้ต้องโดดเด่นในงานมากเลยอ่ะ
รู้ได้ยังไง
เธอนี่เก่งจริงเลยนะจูดี้ น้ำท่วมหลุดมาเธอจับเธอไม่ได้เลยเนี่ย
คงนะไม่ใช่จระเข้
เค
นี่มึงจำงานที่สุพรรณได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
วันที่กูขึ้นไปร้องอ่ะ พอกูเขย่าลูกคอเท่านั้นละ เวทีนี้วีดบึ้มเลยที่สุพรรณเวทีของบางหังจำได้ไหม
คนกรี๊ดเหรอ
เวทีระเบิด
เจ๊อะ
ทุกวันนี้หูยังอื้อไม่หาย
มา มาเลยมาเลย
อะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊
ไว้อีวินนี่เผลอแป๊บเดียวมีลูกโตเป็นหนุ่มแล้วนะแม่
อีบ้ากูไม่กล้าข้ามสายพันธุ์ขนาดนั้นหรอก นี่โว้ย เบิร์ด ผัวเขา
ใช่ผัววินนี่เขานี่ก็รู้อยู่ว่าวินนี่ก็ชอบกินเด็ก
กินดิบๆเนี่ยนะ
บ้าไม่ใช่เนื้อวัวด้วยสวัสดีพี่ลูก
สวัสดีครับ
ก็พอ
เบิร์ดรักทุกคนเลยนะครับ
มีนี่กูขอได้ไหม
นี่
กูไม่เคยกินคู่ชายหล่อๆนี้มานานแล้ว
อย่าแม้แต่คิดนะกูรู้นะสายตามึงมองผัวกูเสียทองเข้าหัวกูยอมเสียผัวด้วยเว้ย
เอาทำไมที่ยอมเสียผัว
อ้าวทองจะ30,000อยู่แล้วผัวนะเว้ยถลกก้นเยี่ยวทีเดียวเดียวก็ได้
ว้าย
แรงมาก
หัวเลียตูด
อีบ้า
สุดยอดเลย
นักร้องนะเว้ย
นักร้องด้วย
ร้องเพลงเพราะด้วย จะมาร้องให้พวกแกฟังไง
ร้องเพลงเพราะ เพราะอะไรถึงร้องอ่ะ
ถุย ร้องเพราะ
ร้องเหมือนหรือเปล่า
ใช่ ร้องเพลงนี่สุดยอดเอ่ยวันนี้เดียวพวกเองต้องกรี๊ดกันเลยแหละ
พูดก็เหมือนร้องก็เหมือนหรอ
เหมือนเลยอ่ะ
เหมือนใครอะร้องเหมือนใคร
เหมือนเบิร์ด
หรอเบิร์ดธงชัยแม่งตายเหรอ
ไม่ตายเจ๊
เบิร์ดจ๋า
จ๋า
ไหนร้องให้เพื่อน
เดี๋ยวจัดเป็นหนึ่งเพลงเลยนะจ๊ะ
โอ้โห
เอาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
Too much so much very much เลยนะ
เพลงนี้ฮิตมาก
เออใช่จำได้เพลงใหม่ไว้พกใช่ไหม
บ้าของเบิร์ด
เบิร์ดของเบิร์ดมาจากไหนวะเนี่ย
Loving you too much
เฮามัดเฮาบอได้มัดแม่เฮามัด
เหี้ยเพลงเบิร์กไม่ใช่ข้าวต้มมัด
ไม่ใช่หรอ
เชยมาก
เพลงช้าๆไม่มีหรอ
โอ้ยยิ่งกว่าช้าก็มี ทักเพลงที่จ้าหัวจ๋า
อยากขอบใจสักครั้งหนึ่ง
โอ้โห
ถึงคนที่เคยซึ้งใจ
เหี่ยวยันเล็บเลย
เจ๊
ขี้จะแตกเลยโอ้โห
เยี่ยมเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเบิร์ด
ความดันขึ้นเหรอ
หัวใจเมียจะขาด
พูดเมียด้วยอ่ะ
มากเลยอ่ะ
เป็นไงพร้อมไหมวะ
ทุรนทุรายเหมือนยมทูตมารับตัวเนาะ
นี่จะไปเที่ยวไหนบอก มามานะ
โอ้โห
มาม่า
มา
ไม่ได้เป็นเมียมาเป็นมาม่า
เหมือนแม่อะไรอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเบิร์ตต้องขอตัวก่อนนะจ๊ะ ว่าแต่ว่า วินนี่ลืมอะไรหรือเปล่าครับ
นี่
เฮ้ย
เบิร์ก
บ้าต่อหน้าเพื่อนสงสัยจะลืมหอมแก้มมาสิ
ไม่ใช่ ตังอ่ะ ตัง
ลืมแล้ว
วันนี้เอาไปแค่ 2,000 นะ
โอ้
เพราะเบียร์แชร์ไม่ได้อะ
โหเล่นแผล
อยากขอบใจสักครั้งหนึ่ง
โอ้โห
ที่
โอ้โห
เคยเสียใจ
ตาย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 ความดันขึ้นความดันขึ้นเนี่ย
ไปก่อนนะจ๊ะ
เรียกไว้เรียกไว้
หายใจลึกๆหายใจลึกๆ
วินนี่
ไปเบิร์ดไปแล้ว
ให้เด็กทีละ2,000
เออ
ที่มึงกินก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ6 บาท
เมื่อก่อนนี้
ไอ้ที่มันของ
ไปไหนแล้วอะเจ๊ อ๋อไปไหนแล้วอะ
เก็บหอมรอมริบ
ไปออฟมาหรือเปล่าเนี่ย
บ้า ตอนแรกกูไม่ชอบมันหรอกนะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
แต่
แล้วตอนหลัง
พอมองมองเลยมันหล่อดีอ่ะ
เราชอบแนวนี้เหรอ
แนวนี้
ชอบมันหล่อ
โอ้โหนี่บอกนะรุ่นมึงหน้าเข้าวัดเข้าวาได้ดอกหรือไม่ก็อยู่บ้านเลี้ยงหมาก็ได้
ไหม
เลี้ยงหมาแล้วใครเลี้ยงกูล่ะ
เอาเดี๋ยวหมาโตขึ้นมาก็เลี้ยงมึงเอง
บ้า
แต่พูดก็พูดนะ
อะไรเหรอ
น้องเบิร์ดเนี่ย
อ่ะ
หล่อมากเลยอ่ะเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์อ่ะพอฉันเห็นหน้าแล้วโอ้โหขนแขนลุกขนตูดชันเลย
ว้า
อยากได้ว่าโอป่ะ
ก็โอนะ
นี่กูจะเตือนมึงด้วยความหวังดีนะเว้ย ระวังน้ำตาจะไหลเข้าร่องตูด เซ็งเซ็ง ไม่เห็นจะมีลูกค้าเลยวันนี้
ใช่สิ คนสวยนะเครียดจังอ่ะ
ใครสวย
ก็ใครอีกล่ะ
หน้าอย่างหุ่นแม่โป้ตีนสวย
แรงไปไหมเนี่ย เอางี้ดีกว่านะคลายเครียดเรามานวดหน้ากันมา
โอ้ยนี่อีเวนดูแลหน้าตัวเองก่อนนี่ถามจริงตอนเล็กๆมึงตกกระไดป่ะหน้าซ้นขนาดนี้
หน้าคนนะไม่ได้ส้นตีน
อ้าวนี่ไม่ใช่หัวแม่โป้เหรอ
จมูก
เหมือนคางคกมาเกาะอยู่
นี่เจ๊เจ๊ อย่าทะเลาะกันเลยค่ะ
โอ้ยเมื่อไหร่จะพูดกรุงเทพชัดสักทีเนี่ยฮะกระเทยบ้านนอก
นี่เจ๊หนูบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่าเรียกบ้านนอกบ้านนอกไง
ไม่บ้านนอกได้ไงพูดเหนื่อยอย่างนี้
นี่เจ๊
คนจังหวัดอะไร
หนูอยู่สุพรรณบุรีค่ะ
สุพรรณบุรีเนี่ยบ้านนอก
นี่ไม่บ้านนอกเลยเจ๊
ทำไม
ถ้าเจ๊ไปตามหมอชิดขนส่งสายใต้ใหม่นะนี่ค่ารถบขสเนี่ยถ้าบ้านนอกจริงเขาต้องเขียนว่ากรุงเทพบ้านนอกแต่นี่เขาเขียนว่ากรุงเทพสุพรรณบุรีบ้านนอกตรงไหน
นั่นแหละชนบท
นี่เจ๊หนูว่านะช่วงแขกไม่มีอย่างเงี้ย เล่นไพ่ไหมคะ
เอาสมองส่วนไหนคิดวะฮะชวนเล่นไพ่หมกมุ่นแต่ผู้ชายการพนันไปคิดเข้าวัดเข้าวาบ้าง เวน
หนูขอโทษค่ะ
ไพ่อยู่ไหน
เอ้าเจ๊
แทงกี่มือ
หนูแทงขาหนึ่งค่ะเจ๊
แทงขาหนึ่ง
ค่ะ
เท่าไหร่
5 บาท
อีดอกมึงจะแทงเราตำรวจไงวะ5 บาท
อีบ้า
ทำไม
ภาษาไพ่ภาษาบ่อนเนี่ย5 บาทคือ500
กูรู้ภาษาไพ่ภาษาบอลคือ500 5 บาทเนี่ยสำหรับอีแย่เนี่ยมันเอาเหรียญ5แทงเลยนะเว้ย
แทงค่ะ
เห็นไหมกูพูดผิดไหม
แย่
แทงเยอะๆหน่อยเยอะๆหน่อย
นี่เจ๊หนูจนนะหนูไปทำงานเอาเนี้ยหนูแทงขาหนึ่งเนี่ย100
แทง100
ค่ะ
เชี่ยวัน20